สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป.1 ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ก็เจอกับครูนกนะคะเดี๋ยววันนี้ครูนกจะพาอ่านคำนะคะ นักเรียนเห็นคำไหมคะเดี๋ยวเราจะมาอ่านไปพร้อมกันเลยนะคะคำแรกนะคะ พาที ราคา โลเล เข้าใจ โจ๊กหมู ขยะ จมูก เลขศูนย์ ขนมกล้วย ความสูง ครูใหญ่ หยดน้ำ ระฆัง แว่นตา ต่อเติม โกรธ ทุเรียน ข้าวต้มมัด ซ่อมแซม สับปะรด ครอบครัว ห้องครัว น้ำดื่ม นักโทษ อดอยาก กระโปรง ฟุตบอล แจกันดอกไม้ รางวัล สวัสดี อันนี้ก็คือคำนะคะที่นำมาให้นักเรียนได้ฝึกอ่านตามนะคะ พาทีนะคะทบทวนสระอานะคะสระอาสระอีอันนี้ก็ผสมด้วยสระอาสระอาสระโอสระเอนะคะสระเอาสระไอไม้ม้วนสระโอสระอูสระอะสระอูสระเอสระอูสระโอสระอัวสระอาสระอูสระอูสระไอสระโอสระอัมสระอะกับสระอะอันนี้ก็คือสระอะนะคะที่ไม่มีตัวสะกดนะคะถ้าสระอะมีตัวสะกดเขาก็จะกลายเป็นไม้หันอากาศนะคะอันนี้สระแอสระอาสระอสระเออสระโอสระอุสระเอียสระอาสระโอสระอะข้าวต้มมัดนะคะห้องครัวสระอกับสระอัวดื่มน้ำสระอือกับสระอำ นักโทษสระอะกับสระโอ อดอยากสระโอกับสระอา กระโปรงสระอะกับสระโอ ฟุตบอลสระอุกับสระอ แจกันดอกไม้สระแอ สระอะ สระอ แล้วก็สระไอ รางวัลสระอา และก็สระอะนะคะ เมื่อมีตัวสะกดเขาจะกลายเป็นไม้หันอากาศอยู่ข้างบนนะคะ สวัสดีสระอะ และก็สระอีนะคะ มาดูนะคะ บางคำนะคะ อันนี้ก็พยัญชนะต้นนะคะ จะมีตัวเดียวนะคะ พยัญชนะต้น เรารู้อยู่แล้ว จะมีบางคำนะคะ ที่มีพยัญชนะต้นอยู่สองตัวนะคะจำได้ไหมสองตัวนะคะสองตัว พยัญชนะต้นสองตัวที่คุณโอเคยบอกว่าเป็นอักษร ควบ ควบคอรอคอวอแล้วก็คอรอรอเรือลอลิงแล้วก็วอแหวนจำได้ไหมคะครู คอรอนะคะคำควบนะคะ กล้วยนะคะกอรอควบเป็นพยัญชนะต้นนะคะ หยดนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ใช่คำควบกล้ำนะคะ หอยอ ก็คืออักษรนำนะคะ หอนำยอนะคะ อักษรนำ พยัญชนะต้นที่มีสองคำจะมีอยู่สองแบบนะคะ ก็คืออักษรนำและก็อักษรควบกล้ำนะคะคำควบกล้ำนะคะ แต่ถ้าอักษรนำก็คือจะมีหอหีบนำหน้าคำนำหน้าพยัญชนะนะคะ จำได้ไหม แล้วก็อักษรควบนะคะ ควบก็คือมีพยัญชนะต้นสองตัว โดยตัวที่สองจะเป็นได้ก็คือรอเรือรอลิงแล้วก็วอแหวนนะคะ อันนี้ก็คือควบนะคะกรออัวนะคะ พยัญชนะต้นสองตัวอยู่ในสระเดียวกันอยู่ในคำเดียวกันนะคะ เรียกว่าอักษร ควบนะจ๊ะ ครูคอรออูนะคะ ความนะคะคอวอานะคะคอวอามอความนะคะคอวอเป็นคำควบนะคะ มีคำไหนอีก กรอนะคะ โกรธนะคะ มีคำไหนอีกคะ ครอบครัวคอรอ ครัวก็คอรอคอรอบอครอบคอรออัว ครัวนะคะ ห้องครัวคอรอ คอรอนะคะ น้ำดื่มนักโทษ อดอยากอนำยอนะคะอนำยอ อักษรนำนะคะหอนำหอนำอนำยอแล้วก็หอนำหน้าอนำยอหอนำหน้าอนำยอจะมีอยู่สี่คำอย่าอยู่อย่างอยากจำได้ไหมเอ่ย จำได้หรือเปล่าจำได้ไหมคะอย่าอยู่อย่างอยากอนำยอนะคะ อดอยาก เดี๋ยวคุณนกจะทบทวนให้อีกนะคะ น่าจะลืมกันไปบ้างแล้วนะคะ อดอยาก อนำยอ อนำยอ หอนำหน้านะคะ อักษรนำ กระโปรงกรอ ปรอ โปรงปลอ ก็หมดแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นการทบทวนสระดูบ้างนะคะ เผื่อว่ามีใครพูดตามคุณครูแล้วลืมสระหรือเปล่าทบทวนพยัญชนะต้นคำควบกล้ำอักษรนำนะคะ อันนี้ก็จะพาอ่านพาทบทวนเล็กๆน้อยๆนะคะให้เราได้ ดูซ้ำๆดูบ่อยๆแล้วก็อาจจะเกิดความเข้าใจมากขึ้นนะคะทีนี้มาดูภาระงานของเราในวันนี้นะคะใช้เล่มแบบสมรรถนะนะคะ แบบฝึกพัฒนาสมรรถนะหนังสือขึ้นมานะคะ แบบฝึกพัฒนาสมรรถนะนะคะ ทีนี้มาดูนะคะหน้างานของเราก็คือหน้าที่ 28 นะคะ ได้หนังสือแล้วเปิดไปหน้าที่ 28 นะคะ ก็จะเจอหน้านี้นะคะ หน้าที่ 28 ก็จะมีรูปภาพอยู่ทั้งหมด 5 รูปภาพด้วยกันนะคะ มีทั้งหมด 5 รูปภาพนะคะ ขึ้นมาเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคำเหมือนกันนะคะคำสั่งนะคะคำสั่งนะคะเขาบอกว่าเรียงลำดับตัวอักษรนะคะ เรียงลำดับตัวอักษรที่กำหนดให้เป็นคำที่ถูกต้อง แล้วนำคำไปแต่งประโยค จำได้ไหมคะ การแต่งประโยคนะคะ การแต่งประโยคเขาบอกว่าให้ลำดับคำลำดับอักษรนะคะนี่ก็คืออักษรหรือว่าพยัญชนะและก็รูปสระที่เขากำหนดมาไว้ให้นะคะ แล้ว ให้เรามาเรียงคำใหม่นะคะ ให้เป็นคำนะคะ รูปแรกนะคะ ดูรูปก่อนก็ได้ ถ้าเรายังเรียงคำไม่ได้นะคะ ถ้าเรายังเดาไม่ได้นะคะ เรามองดูแล้วจะเป็นรูปอะไรนะคะ เราก็มาดูคำรูปนี้คือรูป ลิงใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะคะ รูปอะไรคะ รูปชะนีนะคะชะนีมาดูคำสิจะสะกดเป็นคำว่าชะนีได้ไหม ชะนีขึ้นต้นด้วยพยัญชนะต้นก็คือชอช้างมีชอช้างแล้วชะชออะชะนออีนีว้าวคำนี้ก็คือคำว่า ชะนีนั่นเองนะคะ ดูจากรูปก็รู้แล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาเรียงคำเขียนให้ถูกต้องชะนี ชะนีใช่ไหมคะชอช้างใช่ไหมคะ สระอะ ชะนีใช่ไหมคะ โอเค เราก็ได้แล้วคำหนึ่งคำนะคะทีนี้เขาบอกว่าให้เรียงตัวอักษรที่กำหนดให้เป็นคำแล้วนำคำมาแต่งประโยคคำที่เราได้ก็คือคำว่าชะนี เราจะมาแต่งประโยคกันนะคะ เราจะแต่งประโยคยังไงเอ่ย เราจะแต่งประโยคยังไงคะในส่วนประกอบของประโยคจะต้องมีประธานกริยากรรมนะคะประธานอาจจะเป็นฉันเป็นพ่อเป็นแม่ประธานก็คือคนใช่ไหมคะประธานคือคนนะคะกริยาก็คือการกระทำนะคะกรรมก็คือผู้ที่ถูกกระทำนะคะเช่นครูนกเขียนหนังสือครูนกเป็นประธานกริยาก็คือเขียนกรรมก็คือหนังสือโดนครูนกเขียนใช่ไหมคะ ถูกครูนกเขียนหนังสือนะคะชะนีมาดูซิประธานชื่อคนสัตว์สิ่งของเป็นประธานได้นะคะ ชะนีเราจะแต่งชะนียังไงเอ่ยให้มีคำว่าชะนีอยู่ในประโยค ฉันไปดูชะนีที่สวนสัตว์ได้ไหมคะฉันเห็นชะนีอยู่บนต้นไม้ ชะนีมันร้องอะไรคะร้องกุ๊กกุ๊กกุ๊ก <laughs> นะคะเราก็ว่าไปนะคะฉันมีตุ๊กตาชะนีหนึ่งตัว มีอะไรอีกคะเราสามารถแต่งประโยคได้เยอะแยะเลยนะคะคุณพ่อ ชอบพาฉันไปดูชะนีที่สวนหลังบ้านอย่างนี้สมมุติว่าที่สวนหลังบ้านเรามีชะนีเนาะคุณพ่อพาเราไปดูอย่างนี้นะคะ แล้วจะแต่งยังไง ชะนี ชะนีชอบปีนต้นไม้ ชะนีอยู่บนต้นไม้ที่ภูเขามีชะนีเยอะแยะอะไรอย่างนี้นะคะเราก็จะแต่งประโยคประโยคของคุณนกคุณนกจะบอกว่าชะนี ชะนีนะคะ ชะนี อยู่ในป่า อยู่ในป่า ชะนีอยู่ในป่าโอเคเป็นประโยคแล้วนะคะก็เสร็จไปแล้วหนึ่งข้อมาดูข้อต่อไปนะคะ ข้อต่อไปรูปอะไรคะรูปเงาะไม่ใช่เงาะแล้วนะคะรูปอะไรเอ่ย รูปอะไรเอ่ยรูปอะไรคะมาดูคำสิมันพอจะเป็นคำอะไรได้บ้างเอ่ย รูปนี้คือรูปอะไรคะมีรสหวานหวานมีเม็ดสีดำ หวานเจี๊ยบเลยแหละเวลาสุกเขาสุกนะเขาจะมีรสหวานและกลิ่นหอมอ่อนๆพูดแล้วอยากจะกินเลยนะคะคืออะไรเอ่ยอะไรคะ นี่คือลำไย นะคะลำไยสะกดคำว่าลำไยสิลออำลำยอไอใหญ่พอได้ไหมคะลำไยขึ้นต้นพยัญชนะต้นก็คือลอลิงใช่ไหมอุ้ยมีลอลิงแล้วลำไยลออำลำยอไอใหญ่ ใช่เลยนี่ก็คือลำไยแล้วก็เขียนคำว่าลำไย ลออำลำนะคะ ลำใหญ่ ลำใหญ่ โอเค ได้แล้วคำที่สองของเรานะคะทีนี้บรรทัดล่างให้ทำอะไรคะ ให้แต่งประโยคนะคะ ให้แต่งประโยคนะคะลำไยเราจะแต่งประโยคลำไยยังไง เราจะแต่งยังไงคะ ลำไย ฉันชอบกินลำไย แม่ซื้อลำไย ที่ตลาด ฉันปลูกต้นลำไยที่บ้านมีสวนลำไยอุ้ยได้เยอะแยะเลยใช่ไหมคะ ได้นักเรียนก็แต่งประโยคลงไปเลยลำไยขอให้มีคำว่าลำไยอยู่ในประโยคของเรานะคะ ฉันชอบกินลำไย ฉันกินลำไยก่อนนอนฉันกินลำไยตอนเช้า ฉันเอาลำไยไปฝากคุณยาย อุ้ยได้เยอะแยะเลยนะคะ ประโยคของเรานะคะ เมื่อได้ประโยคนักเรียนก็เขียนลงนะคะคุณนกจะยกตัวอย่างแต่งช่วยแค่1ประโยคนะคะที่เหลือเราก็ดูรูปภาพนะคะ ดูรูปภาพนะคะ คุณนกยกตัวอย่างเรียบร้อยแล้ว ดูรูปภาพแล้วก็เขียนเป็นคำนะคะ หรือใครจะดูคำเลยนะคะถ้ามีทั้งหมด5รูป5คำนะคะ1รูปชะนี2รูปลำไย3รูปอะไรคะนาฬิกาแล้วก็เขียนคำว่านาฬิกาแล้วก็แต่งประโยคนะคะโอเคเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนอ่านคำแล้วก็อ่านประโยคที่นักเรียนแต่งให้ผู้ปกครองฟังนะคะ ไม่ต้องอัดคลิปวิดีโอมานะคะ ถ้าเสร็จแล้วก็เขียนชื่อของเรานะคะ ลงในหน้า งานที่เราทำนะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณนุกก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ไว้เจอกันนะคะ ชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ